ว่ากันตามตรงแล้วนะครับทันจิโร่เนี่ยไม่มีความสามารถมากพอที่จะล้มเอเลนได้ เฮ้ย จริงๆ อย่างนั้นเหรอเนี่ย ทันจิโร่มันเก่งมากเลยนะ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นเกี่ยวกับราชาไททันปะทะกับราชาอสูรนะครับทุกคนซึ่งประเด็นนี้นะครับก็ได้มีน้องคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาขอเข้ามาว่า
เฮ้ ผมขอเอเลนราชาไททันปะทะกับทันจิโร่ล้างอสูรหน่อยๆครับผมขอมาหลายครั้งแล้วนะครับพี่ผมตามพี่ทุกคลิปเลยนะพี่ไม่ตามผมสักทีเลย
โอเคนะครับในเมื่อน้องเนี่ยตามมาทุกคลิปเลยนะครับว่า
พี่ผมขอวันนี้ผมขอวันนี้ผมขอ
ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนนะฮะก่อนเริ่มคลิปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมากำหนดสเกลก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะเปรียบเทียบว่าสเกลพลังด้านไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คงจะเป็นนะครับด้าน power นะครับอันดับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน strength นั่นเองนะครับอันดับต่อมาก็จะเป็น speed อันดับต่อมาก็จะเป็น durability ability IQ และก็ hack นะครับผมนะฮะที่เสริมให้ครับก็จะมีทางด้าน IQ Battle นะครับกับ Attack Speed นั่นเองทุกคนนะและเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับทางด้าน power หรือพลังทำลายล้างต่างๆเนี่ยนะครับทุกคนผมขอให้ตัวเอเลนละกันนะครับเอเลนเนี่ยนะครับตัวใหญ่ไม่พอนะครับการทำลายล้างวงกว้างเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ายังมหาศาลมากกว่าทันจิโร่อีกนะครับผมนะฮะแค่มันร่างยักษ์นะครับเหยียบย่ำพื้นดินเนี่ยก็มีการทำลายล้างวงกว้างแล้วนะครับพลังก็มหาศาลแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับตัวของทันจิโร่นะครับแม้ว่าจะตื่นเป็นอสูรเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็น feat อะไรมากมายแต่เอาเป็นว่านะครับตัวของเอเลนเนี่ยนะครับมีพลังมหาศาลมากกว่านะครับซึ่งนะครับจริงๆแล้วมันก็ใช่นะครับตัวของเอเลนเนี่ยมีทั้งผลึกนะครับมีทั้งนะครับการใช้พละกำลังที่อย่างมหาศาลนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะนี่นะครับจึงเป็นสาเหตุที่ว่า power ของเอเลนเนี่ยนะครับมีมากกว่าตัวทันจิโร่นะครับหรือเอาง่ายๆนะครับพลังทำลายเนี่ยของเอเลนเนี่ยมันมากกว่านั่นเองนะครับทุกคนนะในตอนที่แปลงร่างนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นด้าน strength เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพนะครับเอาเป็นว่านะครับเอเลนก็ได้ไปอีกเช่นเคยนะครับเอเลนนะครับในช่วงที่แปลงร่างเป็นไททันนะครับแค่ร่างไททันจู่โจมเนี่ยนะครับก็มีร่างกายที่กำยำมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมีแรงมหาศาลอย่างมากเลยนะครับผมนะฮะโจมตีทีเนี่ยตึกราบ้านช่องนี่พังไปหมดเลยนะครับซึ่งต่างจากตัวทันจิโร่นะครับนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอมากับตัวของเอเลนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวทันจิโร่เนี่ยนะครับไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่ขนาดเท่าเอเลนนะครับทุกคนนะเพราะเอเลนเนี่ยมันตัวใหญ่ด้วยนะครับถ้ามันแปลงร่างเป็นตัวไททันราชาแล้วก็หรือว่าไททันจู่โจมแบบรูปแบบเต็มแล้วก็นะครับทุกคนนะฮะพลังความแข็งแกร่งนะครับยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับทุกคนเพราะงั้นนะครับด้าน strength ตรงนี้นะครับทันเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปหรอกนะครับทุกคนนะฮะต่อมานะครับด้าน speed เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมขอยกให้กับทันจิโร่เลยละกันนะครับทันจิโร่เนี่ยนะครับมี speed เนี่ยที่ค่อนข้างเร็วเป็นอย่างมากเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับตัวของทันจิโร่เนี่ยตอนสู้กับดาคิเนี่ยนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวดาคินี่งงเลยนะครับเอ้ยมันมาตรงนี้ได้ยังไง
นั่นนะ
เอ้ยมันตามเราทันได้ยังไงนั่นนะซึ่งทันจิโร่เนี่ยถ้าหากตัวเขาเนี่ยได้กำหนดลมปราณแล้วก็นะครับการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยก็จะพลิ้วไหวดังสายน้ำเลยก็ว่าได้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความเร็วของทันจิโร่เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกับตัวของเอเลนเป็นอย่างมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับความเร็วเนี่ยนำมากๆเลยนะนำแบบนำจริงๆอ่ะทุกคนแบบการเคลื่อนไหวคือแบบตามองไม่ทันนะครับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉบับมังงะล่าสุดนะครับหรืออนิเมะล่าสุดเนี่ยนะครับความเร็วของทันจิโร่เนี่ยก็ up ขึ้นไปเรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นด้าน durability นะครับหรือความทนทานนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอมอบกับตัวของเอเลนเยเกอร์นะครับผมนะฮะร่างกายเนี่ยใหญ่ไม่พอถึกกำยำแข็งแกร่งทนทานอีกด้วยนะครับทุกคนนะแถมรับ damage เนี่ยได้อย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแช่ตัวเนี่ยเขาก็ทำได้นะครับทุกคนนะฮะซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยร่างกายเขาจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับความอึดความอะไรเนี่ยเขาก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับตัวของเอเลนนะซึ่งมันเป็นลูกบ้าอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะฮะซึ่งแม้ว่าทันนะครับใน feat ล่าสุดเนี่ยนะครับ feat ตอนเป็นอสูรเนี่ยก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนมากนักนะครับก็ยังไม่ได้รับการโจมตีอะไรมากนักนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราถึงเอา feat ร่างมนุษย์นะครับคอมมานทานร่างมนุษย์เนี่ยมาเป็นการวิเคราะห์แทนนะครับผมนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นด้าน ability เนี่ยตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ให้ทันจิโร่เนี่ยก็ไม่มีใครได้แล้วละครับทุกคนนะแล้วทำไมทันจิโร่ถึงได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ability ของทันจิโร่เลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับทันจิโร่เนี่ยนะครับสามารถใช้ปานเนี่ยได้ทั้ง2ปานเลยนะครับปานอะไรบ้างครับปานวาลีนะครับผมนะฮะทุกกระบวนท่านะครับปานตะวันนะครับทุกกระบวนท่านะครับ สุดยอดปะล่ะทุกคนนั่นแหละครับ ability ของเขานะฮะแล้วก็นะครับตอนที่กลายร่างเป็นอสูรเนี่ยนะครับทันเนี่ยได้รับความเป็นอมตะแบบถาวรเลยนะครับโดนแดดก็ไม่ตายนะครับทันจิโร่นะครับอยู่เหนืออสูรทั้งปวงนะครับทำอะไรก็ไม่ตายนะครับดาบนิจิเรนก็ฆ่าไม่ตายครับคือยังไงก็ฆ่าไม่ตายครับทุกคนนะประมาณนั้นเลยนะเพราะงั้นนะครับ ability หรือความสามารถเนี่ยจึงมอบให้กับทันจิโร่นั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับด้าน IQ เนี่ยผมก็ต้องขอมอบให้กับทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรล่ะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ skill หรือวิเคราะห์ความสามารถของศัตรูเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าใช้หัวสมองกันทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะครับไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน hack นะครับหรือความสามารถโกงเนี่ยนะครับอย่างว่านะครับ hack ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับทุกคนนะทำไมถึงได้นะครับอย่างที่บอกครับ ability เขาเนี่ย the best กว่านะครับแล้วก็ความอมตะเขาเนี่ยนะครับ the best กว่านะครับทุกคนตรงนี้นะครับทันจิโร่เนี่ยก็ได้เปรียบแล้วนะครับทุกคนนะด้านความไม่เป็นไม่ตายนะครับทุกคนนะฮะความสามารถต่างๆเนี่ยเหนือกว่าทุกด้านเลยนะแถมยังมี speed เนี่ยไวจนน่าเหลือเชื่อเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเอเลนเนี่ยตามไม่ทัน speed เลยนะ speed ของทันจิโร่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น IQ Battle นะครับที่เราเสริมเข้ามาให้นะครับช่วงท้ายๆคลิปนั่นเองนะครับทุกคนนะ IQ Battle เนี่ยนะครับผมก็ขอให้กับทั้งคู่อีกเช่นเคยเลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับมีความสามารถในการไตร่ตรองในการต่อสู้มากเป็นทีเดียวเลยนะครับทุกคนนะเรียกได้ว่าฉลาดกันทั้งคู่เลยนะครับพระเอก2คนนี้นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเอเลนเนี่ยทำตัวสุขุมขึ้นฉลาดขึ้นในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะต่อมานะครับสเกลพลังสุดท้ายนะครับก็คือ Attack Speed นั่นเองนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยตรงนี้ผมขอมอบให้กับตัวของทันจิโร่เลยละกันนะครับที่ได้ไปนะครับเรียกได้ว่านะครับความเร็วเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยนะครับมีความไวเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะงั้นนะครับความเร็วในการโจมตีของเขาเนี่ยก็ต้องไวเช่นกันนะครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับซึ่งทิ้งห่างจากตัวเอเลนเนี่ยเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะครับด้านความเร็วนะต่อมานะครับก็จะเป็นการสรุปสเกลพลังโดยรวมนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นคนชนะนะครับคนที่ชนะคนนั้นก็คือตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับทำไมทันจิโร่ถึงชนะนั่นแหละครับเรียกได้ว่านะครับ ability หรือความแฮกของทันจิโร่เนี่ยนะครับซึ่งได้เปรียบตัวของเอเลนเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับแถม speed เนี่ยยังห่างกับเอเลนเป็นอย่างมากด้วยนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยตัวของเอเลนเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งและกำยำนะครับและมีพลังทำลายเนี่ยมากก็ตามนะครับแต่ว่านะครับด้าน ability ความสามารถกับความเร็วเนี่ยครับซึ่งแตกต่างจากตัวของทันจิโร่เนี่ยนะครับเพราะงั้นนะครับตัวทันจิโร่เนี่ยเลยได้เปรียบหลายด้านนะครับทุกคนนะอาจจะมีน้องๆบางกลุ่มหรือบางคนเนี่ยสงสัยขึ้นมานะครับว่าเอ้ยพี่เอเลนมันก็เก่งนะครับทำไมพี่ถึงให้ทันจิโร่ด่ะครับ
พี่เนี่ยอวยเป้าครับพี่
ผมเห็นหลายคลิปแล้วนะพี่อวยตัวนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้ยตายแล้วนะครับไอเรามาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับคือในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเราจะใช้มูลเหตุจริงๆเลยนะครับก็คือข้อมูลจริงๆเนี่ยจากตัวแอนิเมะและมังงะเนี่ยจริงๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะไม่มีการอวยใดๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งพี่เนี่ยคอยบอกตลอดเลยนะครับว่าเอ้ยถ้าเราดูจากแอนิเมะและมังงะตลอดเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าตัวไหนเอ้ยโจมตีรุนแรงบ้างตัวไหนเอ้ยเร็วสุดบ้างประมาณนี้นะครับซึ่งมันดูไม่ยากเลยนะครับทุกคนจริงๆแล้วนะครับแค่นะครับเราเนี่ยตั้งใจดูแอนิเมะและมังงะนะครับเสพข้อมูลจริงๆเนี่ยนะครับแล้วนำมันมาวิเคราะห์นะครับทุกคนเนี่ยก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่านะครับหากคลิปนี้เนี่ยใครชอบนะครับก็กดไลค์และกดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle ให้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ซี Anime Battle เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย